ไม่มีอะไรหรอกธรรมะ ธรรมะคือเห็นความคิดแล้วก็ผู้เขาไปยึดความคิดได้ก็สบายแล้ว เราก็ไม่ไหลตามมัน แต่ไม่ผลักมันไม่รับมันมาดูมันเฉยๆความคิดเกิดขึ้นรู้ทันก็ดับรู้ทันก็ดับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ทันมันก็ไหลไปนะแค่เราหยุดดูมันก็รู้ทันรู้ทันก็ไม่พูด ใช่ไหมไม่คิดต่อใช่ไหม ไม่มีอารมณ์ต่อเนื่องอารมณ์มีแต่ไม่มีอารมณ์ต่อเนื่องดีใจได้เสียใจได้ร้องไห้ได้ได้หมดแต่มันจะไม่มีอารมณ์ยาวไม่มีเห็นปุ๊บพอดับมันก็ปล่อย ปล่อยตัวใหม่มามันก็จับใหม่ก็มีอารมณ์ได้สักพักมันก็ปล่อย ปล่อยเสร็จมันก็เกิดใหม่มันก็จับใหม่ ทีนี้พอมันเห็นชัดๆชัดๆบ่อยทีนี้พอมันเกิดขึ้นมันก็ไม่จับแล้ว มันก็เป็นความคิดเกิดเองใช่ไหมแล้วก็ดับเองเกิดเองแล้วก็ดับเองเกิดเองแล้วก็ดับเองส่วนไอ้ผู้รู้ผู้ดูก็ดูเฉยๆรู้เฉยๆเห็นเฉยๆทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยเห็นแบบ ตั้งใจจะไปเห็นไม่ได้ต้องฝึกไปก่อนเห็นบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วมันก็จะเป็นอัตโนมัติเองดังนั้นพวกที่พูดเอามาพูดเอามาแสดง ยังทำไม่ได้ ต้องเป็นแล้วถึงจะมาพูดแล้วถึงจะเป็น แต่ถ้าในขณะที่ฟังมาจำมา มาเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยมันเป็นจำมา มันยังไม่เห็นของจริงเป็นผู้รู้ที่จะรู้จริงๆเป็นผู้ตื่นที่ตื่นจริงๆเป็นผู้เบิกบานที่เบิกบานจริงๆ